สวัสดีครับ เที่ยวไปเรื่อยเปื่อยวันนี้มาเที่ยววัดอรุณอีกแล้วนะครับท่าน ตอนนี้อยู่ตรงท่าเตียนกำลังจะข้ามไปวัดอรุณ พอมาถึงวัดอรุณบรรยากาศคลึกคลักเหมือนเดิมเลยนะครับ นักท่องเที่ยวใส่ชุดไทยกัน โอ้โห ถ้ามองไปเนี่ย ก็ประมาณ 99.99% เลย พูดไปซะเวอร์เลย แต่จริงๆแล้วเป็นเช่นนั้นนะครับ นักท่องเที่ยวทั่วโลกต่างหลั่งไหลมาที่วัดอรุณเพื่อจะใส่ชุดไทยถ่ายรูปกับโบราณสถานของเรานะครับ ไม่ว่าเป็นชาวจีน ชาวอะไรล่ะ ชาวยุโรป หรือว่าชาวตะวันออกกลาง ทุกชาติก็ต้องหลั่งไหลมาที่นี่ เข้าใจว่าวัดอรุณเนี่ยน่าจะเป็นวัดเดียวในประเทศไทยหรือเปล่าที่มีคนใส่ชุดไทยเยอะแยะขนาดนั้น จุดมุ่งหมายของการเดินทางของนักท่องเที่ยว ที่จะมาวัดอรุณนะครับ ก็เพื่อมาใส่ชุดไทย แล้วถ่ายรูปสวยๆกันนะครับ หนูน้อยคนนี้ก็เช่นเดียวกัน กลุ่มนี้นะครับก็กลุ่มชาวจีนกลุ่มใหญ่เลยนะครับ ใส่ชุดไทยกัน นี่นะครับ แล้วก็หามุมแปลกๆเพื่อใส่ชุดไทยของเราเนี่ย โอ้โห โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะครับ นอกจากชุดไทยก็ยังมีร่มด้วยนะครับ เข้ากันได้ดีทีเดียวเลยนะครับ ถ่ายมุมไหนก็สวยนะครับ หนุ่มน้อยคนนี้ก็หล่อไม่เบาเลยนะครับ ดูสิช่างมีความสุขกันจริงๆประเทศไทยก็ยินดีต้อนรับนะครับ มาแล้วก็มาอีกได้นะครับ คนไทยยินดีต้อนรับทุกท่านจริงๆเลยนะครับ ตรงนี้ดูนะ น่ารักจริงๆ นี่ฝรั่งก็มี ตรงนี้น่าจะเป็นชาวญี่ปุ่นนะ มาเดินผ่านไปรอบหนึ่งแล้วเนี่ย เห็นพูดสำเนียงญี่ปุ่น เดี๋ยวขึ้นไป ดูด้านบนตรงนี้อีกรอบเลยดีกว่า เดินวนไปวนมา ก็เห็นแต่ใส่ชุดไทยกัน นะ เนี่ยนะครับชุดไทยของเรา ใครใส่ก็สวยชนชาติใส่ไหนก็สวย ตรงนี้น่าสองคนนี้ น่าจะเป็นชาวอินเดียนะครับ ดู นี่ ก็ชาวจีนกลุ่มใหญ่เช่นเดียวกัน วันนี้ชาวจีนมาเยอะนะครับ อันนี้ชาวอินเดีย เห็น หน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็มองว่าเป็นชาวอินเดียไว้ก่อนนะครับ โอ้น้องคนนี้น่ารักแน่ คนนี้น่าจะเป็นแฟนเขานะครับ ไม่ว่าจะใส่เดินตรงไหนมุมไหนของวัด อรุณนะครับ ก็ดูสวยงามจริงๆ ให้ลองนึกว่าในอดีตถ้าใส่ชุดไทยแบบนี้เดิน บริเวณที่วัดอรุณ เนาะ คงจะสวยจริงๆนะครับ ในอดีต ที่บรรพบุรุษได้อะไรนะได้ จัดเตรียมไว้ให้พวกเรา เราในฐานะคนไทยก็ดูแลรักษาอย่างดีนะครับแล้วก็สืบทอดกันต่อๆไป มุมนี้มุมสูงก็สวยใช้ได้เลย นี่นะครับชุดไทย มีหลากหลายสีนะครับ สีฟ้า สีโทนอ่อนๆก็มีนี่ มุมระเบียงตรงนี้ก็นิยมถ่ายกันนะครับ เห็นนักท่องเที่ยวหลายๆท่าน ก็ขึ้น ไปมุมนั้นกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้เดินมาบริเวณหลังวัดอรุณนะครับ โอ้โซนนี้เป็นโซนให้เช่าชุดไทยทั้งนั้นเลยนะครับ ราคาไม่แพงเมื่อกี้เดินผ่านเห็นป้ายหน้าร้านว่า เช่าน่าจะเช่าชุดละ150 บาทต่อชุด ไม่แพงเลยนะครับและก็มีหลายร้านให้เลือกด้วยนะครับ ผมก็จะเดินดูไปนะครับ ซึ่งโซนนี้ก็ไม่เคยเดินดูสักที เคยสงสัยเหมือนกันว่า นักท่องเที่ยวไปใส่ชุดไทยมาจากที่ไหนอ๋อตรงนี้นี่เองบริเวณหลังวัดอรุณ นี่นะครับ หลังวัดอรุณก็มีซอยหลายๆซอยนะครับ ไปลองเลี้ยวเข้าซอยนี้ดีกว่า <coughs> ขออภัยนะครับ ซอยนี้ ก็มีของขายท้องถิ่นด้วยนะครับ นี่มีร้าน ชุดไทยให้เช่าสองฝั่งข้างทางข้างถนน ของสองฝั่งข้างถนนเลยนะครับ ก็ แล้วแต่ชอบนะครับ นักท่องเที่ยวท่านไหนชอบก็แวะร้านนั้นได้เลยนะครับ ราคาไม่แพง150 บาทเท่านั้น เพราะว่าเดินดูแล้วเนี่ยก็ไม่เห็นมีร้านไหนที่ให้ราคาแตกต่างจากตรงนี้เลยนะครับ เข้าใจว่าย่านนี้น่าจะราคาเท่ากัน150 บาทต่อชุด โอ้นี่เดินเข้ามาในซอยนี้ ขนาดซอยนี้เล็กๆนะครับก็ยังมี ร้านให้เช่าใส่ชุดไทยกันนะครับ นี่นะครับ นี่ก็150 บาทร้านนี้สวย ตรงนี้ก็มีนะครับเนี่ย เยอะไปหมดเลย ทุกชาติทุกศาสนาก็สามารถใส่แล้วก็ไปถ่ายรูปกับพระปรางวัดอรุณ ได้เลยนะครับ เพราะว่าพระปรางวัดอรุณของเราเนี่ยมุมไหนก็สวย ยิ่งใส่ชุดไทยไปถ่ายด้วยแล้วเนี่ย สวยงามมากๆเลยนะครับ มาเช่ากันได้นะครับทุกร้าน เมื่อกี้เดินผ่านเจ้าของร้านก็อัธยาศัยดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านเลยนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส ดีครับดีนี่ก็150 บาท เนี่ยเห็นไหมครับ150 บาทไม่มีราคาที่นอกเหนือจากนี้เลย ราคาย่อมเยาวมาก แล้วใส่แล้วก็สวยด้วยนะครับ เนี่ยผมเดินมาตรงนี้นี่ก็150 บาท เดินกลับมาเข้าวัดอีกครั้งก็เห็นกลุ่มนักท่องเที่ยว ใส่ชุดไทยเข้าใจว่าเช่าจากร้านที่ผมได้เดินผ่านเมื่อกี้นี้นะครับ สวยงาม เมื่อกี้ได้ยินเสียงคุยกันกลุ่มนี้เป็นคนไทยนะครับ คนไทยก็ยังนิยมใส่ชุดไทยมาถ่ายรูปเลยนะครับ ผมเห็นตอนมา นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมา ก็ยังเห็นนักท่องเที่ยวเข้าใจว่าเป็นชาวจีนนะครับ ใส่ชุดไทย นั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน โอ้ ดูดี ใส่แล้วไม่เคอะเขินเลยนะครับ ดูดีทีเดียว <laughs> ดูดีทีเดียว อยากให้คนไทยนะครับ ใส่ชุดไทยแบบเนี้ย ใช้ชีวิตประจำวันน่าจะดีนะครับ เหมือน ประเทศญี่ปุ่นเขาใส่ชุดยูกะตะครับ งั้นชุดไทยของเราเนี่ย ถ้านำประยุกต์นะครับ ก็น่าจะดี โอ้ กลุ่มนี้กลุ่มใหญ่เลยนะครับ กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีน โอ้ สวยมากเลย ใส่กัน นี่กำลังถ่ายรูปกันสนุกสนานมีความสุข จับสบายขึ้นมาแล้วก็ถ่าย นี่เข้าใจว่า จำมาจากพี่ๆตากล้องของวัดอรุณนะครับ ว่าถ่ายแบบเนี้ยจะได้ภาพที่สวย ตรงเชิงบันไดนี่ก็เช่นกันนะครับ เป็นมุมนิยมเหมือนกันนะครับ เห็นนักท่องเที่ยวถ่ายรูปมีความสุขกัน เราในฐานะคนไทยก็มีความสุขไปด้วยนะครับ มุมนี้ชาวต่างชาติซึ่งเป็นชาวตะวันตกใส่ชุดไทยนะ น่ารัก โอ้ กลุ่มนี้กลุ่มใหญ่ กลุ่มนี้กลุ่มใหญ่ มองไปทางไหนก็มีแต่ชุดไทย โอ้โห นี่นะครับ นี่ที่ อันนี้ก็นักท่องเที่ยวชาวตะวันตกใส่ ดู ไม่รู้สึกแปลกตาเลยนะครับ ใส่ชุดไหนก็เข้ากันหมดกับทุกชนชาติเลยนะครับ นี่ก็ทำอะไรกัน อ๋อ <laughs> เขาถ่ายรูปไลฟ์สดให้เพื่อนเขาดู นะ ตรงระเบียงตรงนี้ก็เป็นมุมยอดนิยมเหมือนกันนะครับ ของนักท่องเที่ยว เห็นหลายๆมุม ที่ตากล้องอยู่ข้างล่างแล้วก็ถ่ายขึ้นมาข้างบน นี่ดูที่อันนี้ตากล้องกิตติมศักดิ์นั่งกับพื้นเลย ถ่ายรูปให้ลูก เดี๋ยวเดินขึ้นมาข้างบนนี้มีอะไร อ๋อ ตรงนี้ก็ ตรงนี้น่าจะร้อนนะครับ นักท่องเที่ยวไม่ได้มายืนตรงนี้กันเท่าไหร่ แต่มามุมที่เราเดินผ่านเมื่อกี้นี้เต็มเลยนะครับเพราะ พระปราง ก็เป็นเงาร่มให้นะครับ พระปรางของเรานอกจาก ให้ความสงบให้ความสุขแล้วก็ยังให้ร่มเงากับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ โบราณสถานของเรา ก็มีอะไรนะ ให้ประโยชน์มากมายจริงๆแม้แต่กระถางบัวนะครับก็ยังเป็นมุมถ่ายรูปของนักท่องเที่ยว สวยงามสวยงามนะครับขอบคุณจริงๆมุมนี้เป็นยังไงนะครับ พระปรางวัดอรุณของเราวันนี้แดดจ้ามากสวยงามนะครับสวยจริงๆ ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านะครับนั่นคือยักษ์สองตนยืนอยู่ที่หน้าพระอุโบสถนะครับที่เราได้ยินกันคุ้นหูก็คือยักษ์วัดแจ้งนั่นเองนะครับ สาธุ ใครมาเที่ยววัดอรุณก็มากราบไหว้ขอพรยักษ์สองตนนี้ได้นะครับ เดินเข้ามาภายในพระอุโบสถก็เห็นนักท่องเที่ยวใส่ชุดไทยกันถ่ายรูปบริเวณตรงนี้ ก็เยอะพอสมควรเลยนะครับ ถือว่ามุมนี้ก็เป็นมุมที่สวยงามเช่นเดียวกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเรามาดูเราเห็นนักท่องเที่ยวใส่ชุดไทยกันรู้สึกปลื้มอกปลื้มใจ มากันเยอะๆนะครับประเทศไทยยินดีต้อนรับ